สวัสดีครับ แฟนเพจแม่บัวน้องจ๊อบครับ ตอนนี้น้องจ๊อบมาเซเว่น มาซื้อชาเย็นครับผม เนี่ยครับ เดี๋ยวไปดูเลยครับ
ต้นละขายแก้วละ 25 บาท หรือจะเป็น
น้องจ๊อบกำลังสั่งชาเย็นอยู่ครับผม แล้วก็นมสดแก้วหนึ่งครับ แต่ลิ้นจี่นี่ใส่โซดาได้ไหมครับ
ได้ครับ
เอาแก้วหนึ่งครับ
เอานมสดแล้วก็ลิ้นจี่นะ
ครับผม
เอากลับบ้านวันไหนลูก
เป็นเมนูกาแฟเย็น
นี่ครับ
กลับบ้านวันไหน
อยู่ที่รังสิตนะครับผม
กลับบ้าน
อันนี้พี่เขยครับผม มากับมอเตอร์ไซค์เนี่ย
มาแล้ว
อยู่หน้าเซเว่นครับผม
ไม่ได้กลับอีกแล้วใช่ไหมสงกรานต์ ไม่ได้กลับ กาแฟใหม่
เดี๋ยวจังเกตเนี่ยไป ฮาลาเป็นนมไปก็ตูจังซากันเยอะ แต่ญารานตัวนี้เราก็ซาป้ายกองไป หลังแม่เขาแต่เราตามป้อนเงิน อย่าซากันหนวนะหมู่ปืนหนวนะกี่แบโจให้กี่จะซื้อเนี่ยเลยค่ะเขาก็ได้ อันนี้นะครับ หลวงนี่ชา อันนี้ครับราคา FC เห็นไหมครับ นี่ครับผม อยู่หน้าเซเว่นนะครับ แต่รังสิตนครนายกครับผม
วัน
มากับพี่เขยกับมอเตอร์ไซค์ครับ
อ๋อ ไปรับลูกมาด้วย โตยัง โตยังลูก โตยัง โตแล้ว อ๋อ เอาแล้ว เวลาเปิดเทอมเปิดอะไรล่ะ จะทำไงอ่ะ ก็ไม่มีเลยนะ ตอนนี้เขาไม่เลย
พี่เขยคุยกับเลี้ยงลูกสาวครับผม
มันอันตรายด้วยนะ อยู่ตรงนั้นนะ
โอเคครับ FC ครับ คลิปนี้จบเพียงแค่นี้ครับ เพราะว่าน้องจ๊อบกำลังจะขับมอเตอร์ไซค์แล้วครับผม สวัสดีครับ